สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ A ครับ Mazda อุบลพิจิตรเพชรครับและข้างหลังของ A ครับวันนี้ก็จะเป็น cx-30 นะครับซึ่งเป็นตัว สองพันยี่สิบสอง นะครับ ด้านหลังของผมนะครับก็จะเป็นตัว สองจุดศูนย์ ซี นะครับซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า สองพันยี่สิบเอ็ด มามาเป็น สองพันยี่สิบสอง นะครับราคาไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับเพิ่มออปชันเข้ามาให้อีกนะครับตัว C นะครับราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่นะครับ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนตัว ในตัวของตัวท็อปนะครับตัว สองจุดศูนย์ sp นะครับราคาจำหน่ายที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เราไปดูเลยครับว่าความแตกต่างระหว่างตัว สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง นะครับออปชั่นอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างครับผมเรามาดูนะครับอย่างแรกเลยนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับด้านหน้าของเรานะครับตัวไฟหน้านะครับยังเป็นตัวฮาโลเจนอยู่นะครับเปลี่ยนมาเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งราคายังเท่าเดิมนะครับ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ให้แล้วนะครับผม อ่าเยี่ยมมากๆเลยครับครับและในตัวนี้นะครับยังมีที่ปัดน้ำฝนนะครับตรวจจับอัตโนมัติให้ด้วยนะครับพร้อมกับกล้องมองหลังมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับสี่จุดด้านหน้าก็จะเป็นไฟนะครับส่องสว่างตอนกลางวันด้านหลังก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับซึ่งอยู่ในตัวของเริ่มต้นของตัว C เป็นยังไงกันบ้างครับกับตัว สองจุดศูนย์ ซี ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นแค่เพียงตัวเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวในสเปคของตัว เอส พี นะครับซึ่งเป็นตัวท็อปนะครับซึ่งราคาเพิ่มขึ้นมานะครับ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับว่ามันมีตัวอะไรบ้างที่เพิ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ซึ่งในตัวหลักๆนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับราคาเพิ่มอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับก็จะมีระบบความปลอดภัยนะครับรอบคันให้เลยนะครับมีกล้องหน้านะครับสามร้อยหกสิบสามารถมองมองเห็นได้ชัดเจนมากนะครับครับและที่สังเกตเห็นได้ภายนอกที่ชัดเจนนะครับก็จะเป็นหลังคาไฟฟ้าซันรูฟนะครับขอบล้อตัวนี้เป็นล้อที่ใหญ่มากเลยนะครับขอบล้อสิบแปด นะครับผม และด้านหน้านะครับก็จะมีตัวเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับแล้วก็มีระบบความปลอดภัยป้องกันการชนด้านหน้านะครับถ้าเราไม่ได้เบรกนะครับเขาก็จะทำการเบรกให้อัตโนมัติเลยนะครับรวมไปถึงด้านหลังด้วยนะครับและในตัวไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟอัจฉริยะนะครับซึ่ง เขาจะปรับตามแสงสว่างเวลาขับช้านะครับก็จะกระจายด้านหน้านะครับซึ่งจะทำให้การขับขี่นะครับวิสัยทัศน์ในการมองได้ชัดเจนมากขึ้นเรามาดูด้านข้างครับสำหรับด้านข้างนะครับก็จะเป็นตัวเสานะครับตัวนี้จะเป็นเป็นโนแบ็กนะครับซึ่งอยู่ในรุ่นตัวท็อปนะครับแล้วก็ตรงที่กระจกนะครับก็จะมีจุดอับสายตาขณะที่เราเปลี่ยนเลนนะครับซึ่งเรามองไม่เห็นตัวนี้จะมีไฟกระพริบและมีเสียงแจ้งเตือนให้ภายในนะครับตรงด้านท้ายนะครับของตัวรถนะครับตัวนี้จะเป็นระบบปรับ ไฟฟ้านะครับอ่าเวลากดครับปุ่มยางตัวนี้ก็จะเปิดขึ้นอัตโนมัตินะครับและเรายังสามารถนะครับตั้งระดับความสูงต่ำของตัวฝาท้ายได้นะครับเพียงแค่เราดึงลงมานะครับแล้วก็กด นะครับแช่ไว้นะครับ ฟังเสียงสัญญาณตัวนี้เราก็ จะสามารถตั้งได้นะครับครับและภายในรถของตัว ซี เอ็กซ์ สามสิบ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับที่เห็นได้ชัดเจนเข้ามาเลยนะครับสะดุดตามากๆเลยครับนั่นก็จะเป็นหน้าจอ แปดจุดแปด นิ้วครับซึ่งตัวนี้นะครับมีความคมชัด Full เอช ดี เลยอ่าเวลาที่มีกล้องหน้าหรือว่ากล้องหลังเนี่ยครับเราสามารถมองตัวนี้ได้เลยชัดเจนมากนะครับแบ่งเป็นเส้นกะระยะให้เวลาที่เราถอยหลังตัวนี้ก็จะมีให้นะครับ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับในรุ่นของตัว ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับก็จะมีลำโพงนะครับ Bose นะครับซึ่งมีถึง สิบสอง ตำแหน่งนะครับเป็นเครื่องเสียงที่ได้รับความนิยมนะครับเป็นลำดับต้นๆของโลกเลยนะครับครับและในตัวก็ยังมีตัวปรับเบาะไฟฟ้าให้นะครับ อืม และในตัวปรับไฟฟ้านะครับยังสามารถเซตเบาะนะครับตำแหน่งของ ตัวเบาะได้นะครับเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าทุกท่านเลย ครับเป็นไงกันบ้างครับกับรถ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นตัว C นะครับแล้วก็ตัว เอส พี นะครับว่าความแตกต่างนะครับและออปชันนะครับต่างกันยังไงบ้างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าครับว่าชอบออปชันที่จัดเต็มนะครับก็มาทางฝั่งของ เอส พี นะครับก็คือความสะดวกสบายนะครับได้เต็มที่แน่นอนและระบบความปลอดภัยให้รอบคันนะครับและขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับรถ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับสำหรับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีประกันภัยชั้นหนึ่ง Mazda Premium Insurance ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ A นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ครับและขอฝากนะครับช่องทางการติดตามนะครับเพจนะครับอุบลพิจิตรเพชรยังไงรบกวนขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Just you and me. Summertime, yeah, body feels so divine. Blue water and yellow sand. Let's live our